ชัยธวัชเผยตอนนี้ พิธา ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลรู้เรื่องเพื่อไทยฉีก เอ็ม โอ ยู แล้ว ล่าสุดวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังพรรคเพื่อไทยฉีก เอ็ม โอ ยู สลาย แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล แยกทางพรรคก้าวไกลเหตุไม่ถอยเรื่องแก้ม ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง ขอจับขั้วใหม่จัดตั้งรัฐบาลเองและยืนยันว่าไม่มีพรรคก้าวไกลและพรรคลุงรวมอยู่ด้วยนั้น ต่อมานายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงข่าวภายหลังการหารือเจรจากับพรรคเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมตอบคำถามว่าตอนนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อยู่ไหน นายชัยธวัชได้แถลงหลังเจรจากับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จผลว่า มีประเด็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลแถลงสั้นๆสามประเด็นคือ หนึ่ง พรรคก้าวไกลต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เราไม่สามารถผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่เคารพเจตจำนงของประชาชนผ่านการเลือกตั้งได้สำเร็จแปด อังที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงไปแล้วเมื่อตอนบ่ายว่าหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะแยกจากพรรคก้าวไกล ไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเองในการพูดคุยระหว่างตัวแทนของพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเมื่อเช้านี้ พรรคเพื่อไทยได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลว่าต้องการที่จะขอออกจาก เอ็ม โอ ยู ที่เราได้ทำร่วมกันทั้งสองฉบับคือ เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่าง แปด พรรคการเมืองและ เอ็ม โอ ยู ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลได้ทำร่วมกันในตอนที่มีการพูดคุยเรื่องการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร สอง ในการพูดคุยกันพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอยเรื่องการเสนอการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีการเจรจากันเรื่องนี้โดยพรรคเพื่อไทยให้เหตุผลว่า พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน ที่ผ่านมาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะมีเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่ก็ตาม สาม พรรคเพื่อไทยไม่ได้ขอให้พรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ เพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคและการพูดคุยเมื่อเช้านี้แกนนำของพรรคเพื่อไทยบางท่าน ได้แสดงความกังวลใจด้วยซ้ำว่าหากพรรคก้าวไกลจะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยอาจทำให้ สวไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยได้เพราะอาจจะไปกังวลว่าถ้าพรรคก้าวไกลยังโหวตให้เพื่อไทย เดี๋ยวหลังจากเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วพรรคเพื่อไทยจะดึงพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลอีก ดังนั้นสุดท้ายพรรคก้าวไกลก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน หลังจากนี้พรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ อย่างดีที่สุดตามที่เราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมาจากการเลือกตั้ง เพื่อประกันคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนเพื่อจะผลักดันให้เกิดระบบเศรษฐกิจของประเทศที่เท่าทันโลก และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เติบโตอย่างเสมอภาคเท่าเทียมเราจะยังทำงานเพื่อผลักดันการกระจายอำนาจการปฏิรูประบบราชการ การสร้างรัฐที่โปร่งใสเป็นธรรมเคารพสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนและจะทำงานอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเพื่อที่จะสร้างระบบการเมืองของบ้านเราให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เป็นระบบการเมืองที่เสียงและอำนาจของพี่น้องประชาชนมีความหมายจริงๆให้ได้สักวันหนึ่ง ทั้งนี้ยังได้เผยด้วยว่าตอนนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ป่วยไข้หวัดใหญ่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล อาการหนักกว่าที่คิดเสียงไม่มีเลยแต่กำลังใจยังดีและรู้เรื่องพรรคเพื่อไทยขอฉีก เอ็ม โอ ยู แล้ว